สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคียก็จะมารีวิว น้ำตาลสดเมืองเพชรค่ะ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นของ ร้านแม่กิมไลท์เพชรบุรีน้ำตาลสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ นี่นะคะ พอดีมีผู้ใหญ่ใจดีก็ซื้อฝากลูกสาวมาค่ะ นี่นะคะ แพ็กเกจเขาดีนะ เนี่ย ฝาแน่นสะอาด ชิมดูแล้วค่ะ ไม่บูด บางร้านถ้าอยู่ริมทางอ่ะ เคยซื้อแถวท่ายางอ่ะ ซื้อไปอ่ะ มันเปรี้ยวอ่ะ โอ้โห หมดความรู้สึกเลย โอ้โมโหด้วยอ่ะ อันนี้ของเขา เอ่อ รสชาติ หอม หวาน หอมมาก หอมน้ำตาลสด แล้วก็ไม่เปรี้ยว แพ็กเกจเขาดี ฝาสะอาด ฝาแน่น แน่นปึ้งเลย แล้วก็มีโลโก้ร้านของเขาเรียบร้อย ถ้าเปรี้ยวก็เสียชื่อร้านแหละเนาะ นี่ค่ะ เคียก็มารีวิวให้เพื่อนๆดู น้ำตาลสด เอ่อ แม่กิมไลท์เพชรบุรี ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะเนี่ย คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย